วันนี้ครูมีอะไรพิเศษมาบอกด้วยนะ
อะไรครับ
ครูจะพาเด็กๆเล่นนิทานกัน ปลามันว่ายังไงนะ
อย่างนี้
แบบนี้นี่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 
หมีแพนด้า
มีแพนด้าโอ้
อ๋อแบบ
ตีลังกาไม่เป็นอ่ะ
เด็กๆก็วอร์มพร้อมแล้ว งั้นเรามาเริ่มเล่นนิทานด้วยกันเลยดีไหมคะ
ดีครับ เล่นนิทานด้วย จากวัยเยาว์เราเคยเรียนรู้กันมา จากที่เคยมีคนสั่งสอนมากมาย จากเด็กเล็กจนโตขึ้นมาประสบการณ์ทุกช่วงเวลาแต่งเติมชีวิตให้แสนสวยงาม
อาจจะมีบางวันที่สวยดังใจ แต่ทำไมเรายังคงยิ้มได้อยู่ สิ่งเล็กๆที่เป็นความลับช่วยให้เราพ้นช่วงเวลา อะไรที่เคยอ่านมาไม่เคยลืม
สิ่งที่เราได้เรียนได้รู้เป็นหนังสือตั้งแต่ชีวิตให้เราได้รู้จักคิดคือหนังสือ
สร้างภูมิปัญญา คุณค่าในอนันต์ชีวิตที่ผูกพันเดินนานคือหนังสือเป็นเพื่อนตลอดมาให้ความรู้ตลอดไปมีคุณค่าทางจิตใจ อ่านได้ทุกเวลา อาจมีวันใด ชีวิตมันวุ่นวายเรายังมีหนังสือเป็นเพื่อนที่เราคิด อ่านหนังสือไม่มีผิดภัยอ่านกันในทุกๆวัยไม่เป็นแม้ภาษาใดในโลกนี้ เรารักกันอ่าน โอ้พี่ป๊อตทำอะไรให้ทานคะเนี่ย ปิดฝามาด้วย น่าสนใจจังเลย
เรากำลังจะไปแอฟริกาใต้กัน เพราะฉะนั้นเราต้องหัดทานอาหารแบบแอฟริกาใต้
สิ่งเหล่านี้ล้วนเคยผ่านตา ไม่ว่าวันเวลาผ่านไป จะนานนานนานเท่าไรไม่เคยลืม
ตามปัญญา ค่าในนั้นชีวิตที่ผูกพันเพื่อกัน เป็นเพื่อนตลอดมาให้ความรู้ตลอดไปมีคุณค่าทางจิตใจ อ่านได้ทุกเวลา ขอเติมพลังเรียนรู้ให้มาก มองโลกอย่างหลากหลายไม่ตันในความคิดเปิดหนังสือแล้วใจไม่ปิดเสมือนเป็นเพื่อนสนิทใจคิดทุกวันเวลาไม่ห่างหายหนังสือที่คุณเคย
หนึ่งสองสาม
หนึ่งสองสาม หนึ่งสองสามหนึ่งสองสามพอแล้วครูขาหนูนิดยังไม่มาค่ะ เอะแล้วอะไรอยู่ในมือของลูกนะ ตั๊กแตน Grasshopper สิ่งเหล่านี้ล้วนเคยผ่านตา ไม่ว่าวันเวลาผ่านไป จะนานนานนานเท่าใดไม่เคยลืม
สร้างภูมิปัญญา คุณค่าในอนันต์ชีวิตที่ผูกพัน เป็นเพื่อนตลอดมาให้ความรู้ตลอดไปให้คุณค่าทางจิตใจ อ่านได้ทุกเวลา ความเป็นพลังเรียนรู้ได้มากมายมองโลกอย่างหลากหลายไม่ตันในความคิดเปิดหนังสือแล้วใจไม่ปิดเสมือนเป็นเพื่อนสนิทเคยคิดทุกวันเวลาไม่ห่างหาย
สวัสดีจ้า อ่านหนังสือให้เด็กฟังเหรอคะ ใช่แล้วค่ะคุณแม่ คุณแม่รู้หรือเปล่าคะว่าการอ่านหนังสือให้เด็กฟังเนี่ยก็เป็นการช่วยพัฒนาการเรียนรู้ให้เด็กได้เหมือนกันนะคะ
อ่านหนังสือแล้วดีหนักหนา ช่วงเวลาที่ได้ปลูกฝัง คือคุณค่าและพลังแห่งหนังสือ สร้างภูมิปัญญา คุณค่าอเนกอนันต์ ชีวิตที่ผูกพัน ทั้งฉันและลูกน้อยจากนั้นตลอดมา และจากนี้ตลอดไป มีหนังสือเคียงข้างกายจะอ่านให้ลูกๆฟัง
สร้างแรงบันดาลใจ พร้อมด้วยเรื่องราวหนังสือเป็นเพื่อนเรา เป็นเพื่อนกับลูกหลานอ่านหนังสือพร้อมโลกทุกวันดูแลซึ่งกันและกันเป็นดังเพื่อนที่รักกันตลอดไป หนังสือที่คุณเคย
แม่จำได้แล้ว หนังสือเล่มนี้คือหนังสือที่อยู่ในกลุ่ม Book Start ที่อยู่กับชีวิตแม่มาตลอด ยายของลูกเคยอ่านให้แม่ฟังตอนเด็กๆ และถ้าจำไม่ผิดเนี่ย คนแรกที่อ่านหนังสือเล่มนี้ให้แม่ฟังน่าจะเป็น อาสาสมัครอ่านหนังสือให้เด็กฟังที่โรงพยาบาล
ถูกต้องนะครับ แล้วอาสาสมัครคนนั้นก็คือ คุณกรแก้วคุณย่าของโจอี้นั่นเอง
อ๋อ ใช่คุณย่ากรแก้ว
และผู้ช่วยของคุณย่าในวันนั้นก็คือ
คือ
พ่อดีเอง
เย้
While my brother and I were fighting.
เมื่อพี่ชายกับฉันทะเลาะกัน
ปิ้ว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 
พี่ชายกับฉันทำลูกทำท่าเร็วลูกทะเลาะกัน หน้าต่อไปเลยแม่
I am close to my brother.
จากวัยเยาว์เราเคยเรียนรู้กันมา จากที่เคยมีคนสั่งสอนมากมาย จากเด็กเล็กจนโตขึ้นมาสะสมกันทุกช่วงเวลาแต่งเติมชีวิตให้แสนสวยงาม
อาจจะมีบางวันไม่สวยดังใจ แต่ทำไมเรายังคงยิ้มได้อยู่ สิ่งเล็กๆที่เป็นความลับช่วยให้เราพ้นช่วงเวลา อะไรที่เคยอ่านมาไม่เคยลืม
สิ่งที่เราได้เรียนได้รู้เป็นหนังสือเติมเต็มชีวิตให้เราได้รู้จักนี่คือหนังสือ จากภูมิปัญญา คุณค่าในอนันต์ชีวิตที่ผูกพัน เดินทางคือหนังสือ เป็นเพื่อนตลอดมาให้ความรู้ตลอดไปมีคุณค่าทางจิตใจ อ่านได้ทุกเวลา อาจมีวันใด ชีวิตเริ่มวุ่นวายเรายังมีหนังสือเป็นเพื่อนช่วยเราคิด อ่านหนังสือไม่มีผิดภัยอ่านกันได้ทุกๆวัยไม่เว้นแต่ภาษาใดในโลกนี้ เรารักการอ่าน
อยากจะเรียนจะรู้อะไร ที่อาจจะไปดินแดนแห่งไหนได้เลย หยิบหนังสือที่ชอบขึ้นมาแล้วมองหาแค่มุมสงบที่เหลือจินตนาการจะพาไป
สิ่งที่เราได้เรียนได้รู้เป็นครูเติมเต็มชีวิตให้เราได้รู้จักคิดคือหนังสือ จากภูมิปัญญา คุณค่าในอนันต์ชีวิตที่ผูกพันเดินทางคือหนังสือเป็นเพื่อนตลอดมาให้ความรู้ตลอดไปมีคุณ
ทางจิตใจ อ่านได้ทุกเวลา อาจมีวันใด ชีวิตมันวุ่นวายเรายังมีหนังสือเป็นเพื่อนที่เราคิด อ่านหนังสือไม่มีผิดภัยอ่านกันในทุกๆวัยไม่เว้นแต่ภาษาใดในโลกนี้ เรารักการอ่าน ความภูมิปัญญา คุณค่าในอนันต์ชีวิตที่ผูกพัน เดินนั้นคือหนังสือเป็นเพื่อนตลอดมาให้ความรู้ตลอดไปมีคุณค่าทางจิตใจ อ่านได้ทุกเวลา อาจมีวันใด ชีวิตมันวุ่นวายเรายังมีหนังสือเป็นเพื่อนที่เราคิดอ่านหนังสือไม่มีผิดภัยอ่านกันในทุกๆวัยไม่เว้นแต่ภาษาใดในโลกนี้ เรารักการอ่าน
ค่ะขอขอบคุณนักแสดงทุกท่านด้วยนะคะและขอเสียงปรบมือเพื่อเป็นกำลังใจให้กับนักแสดงอีกครั้งหนึ่งค่ะ จากการแสดงละครเวทีนะคะเราจะเห็นได้ว่าเด็กที่ถูกปลูกฝังการอ่านกับพ่อแม่ตั้งแต่อายุน้อยๆเช่นช่วงวัยคืบคลานและวัยตั้งไข่จะมีพัฒนาการที่ดีในทุกๆด้านทั้งด้าน